สวัสดีลุงป้านาอาพี่น้องเพื่อนพ้องทั้งหลายพบกับคำนางในช่อง khamnangstory กับช่วงรายการเสริมสวยไทบ้านคำนาง วันนี้จะย้อมผมกันนะคะ ใช้ A13 กับ A16 ผสมกันค่ะ ลงที่พื้นผมดำธรรมชาตินะ ซึ่งน้องเขาบอกว่า อยากได้แบบนี้นะคะ เราก็จัดให้เลยจ้า A13 บวก A16 สีจะออกมาเป็นยังไงนั้นก็ต้องติดตามชมนะคะ อันนี้เราลงสีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณ 30-40 นาที จากนั้นแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะ น้ำเปล่านะ หลังจากที่ล้างออกให้สะอาดแล้วเราก็สระผมนะคะ สระผมด้วยแชมพูให้สะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะทุกคน ให้สะอาดที่สุดเลย จากนั้นนะคะก็หมักด้วยคาราตินกับตัวเชื่อมแกนนะคะ เชื่อมแกนผม Auto RC01 นะคะ เพื่อบำรุงให้น้องเขาด้วยนั่นเองนะคะ เพราะว่าผมทำสีเนาะก็เพื่อป้องกันและก็ซ่อมแซมผมที่ทำสีหรือทำเคมีนะ จากนั้นเราก็พอเราล้างเสร็จนะคะเราก็มาเป่าแห้ง ไดร์แล้วก็หนีบตรงค่ะ เพื่อให้ผมดูสลวยนั่นเองนะคะ ตรงนี้เรามาดูนะคะ หลังจากที่เราย้อมเสร็จนะคะ สีในร้านจะเป็นสีค่อนข้างจะเห็นไม่เด่นชัดนะคะ เราจะพาทุกคนไปดูนอกร้านกันค่ะ เจอกับแสงนะคะ แสงกระทบกับสีสวยมากเลยนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากจะใช้สูตร A13 กับ A16 ก็ลองย้อมดูนะคะ แต่แนะนำเป็นสีผมทำดำธรรมชาติที่ไม่ผ่านการย้อมนะคะ ลองดูนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครที่เคยย้อมสีอื่นมาก่อนก็ต้องมาดูอีกทีนึงนะคะ ว่าลงสีนี้แล้วจะเป็นยังไง เมื่อสีโดนแสงก็จะออกมาประมาณนี้นะจ๊ะ ชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แน่เด้อจ้า จะมีเวลาก็เข้ามาคุยในไลฟ์สด คลิปจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปไง บอกกันให้รู้ให้เข้าใจกันได้อย่างดี รักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ